สบายดีพี่น้องมันเขาจะได้เดินทางขาา้าวาเก่าพี่น้องมันเขาจะไปหาลัดกะหอกกินมะกอพี่น้องมีมูบอกมาว่ากะหอกกินมะกอลายก่อนจะไปลงบงึงเจ้าคิด้บะรไรบ้างพี่น้องไปพี่น้องไปผู้เดียวเก่ามันนี้พี่น้องช่วงหน้าพ้นลำบากเนี่ยไปพี่น้องไปน้องกันไปเดินทางมาไม่เมื่อยพี่น้องมาเจอตู่เก่าของเขาเลยทั้งเลยเขาสีบอริววัดเขาก็ยัง เพราะเขาอยู่เท่านีิมันมันไก่หวยจเลยพี่น้องเอ,อ็กยั่งมันเด้อเอาไผ่เขาอยู่กองกินเขายั่งมันเด้อแล้วก็มีหมอพร้อมเลยมองเขาใส่โอ้บ่พี่นเนาะเขาอยู่ชีวแคบหัวใจได้พี่เนาะบ่ โอ้ยนามไรจะคักยุ่งเถอะนี่นต่า,นะางเอาละเมาอ,อีหนึ่งเนะลยเอาลงลุมล่มๆหมดแล้วบอลเอายืนนี่มีสัญญาณไหมพี่น้องเลยแปลงนี่บอลน,นี่มีสัญญาณไม่บอลเดียวเลยมีสัญญาณเนอะ้ยบอกเขามาตั้งตุ๊อยู่ไหนไหนสบายไม่มีสัญญาณนะปูดพ้นตกเลยพี่น้อง มุดพ้นเลยเป็นน้องตางขงมเขาเชื้อมเลนมุดมุอตึบ๊บแล้วมุดพ้นพ้นไม้เลยนะมันจะเลาะขึ้นทึ้งห่วยพคนละบอกใครไปได้มาเหมือนนี่ทางมาตเตือนประมาณสักโมงหนึ่งจะเลาะขึ้นตึ้งห่วยคนเลยละบนหอยเยืนนี่พี่น้องมันจะเป็นบานห่างเขาเลยเพราะเขาป่ายเขาเกลียดไวมันจะมีกุ้งมังมี่เขาเนี่ยบานห่างเขาเนี่ยอยู่กลางดงบานห่างแต่เข้าซงข่าเหมือนนะพี่น้องมันมีกุ้งมังม่วงเนี่ย ม,มันโมวงพร้อมแล้วก็ก็ไม่ไพ่บาทเพราะว่าแถวเขายืนอยู่มันจะเป็นบัณฑหางเลยเป็นบัณฑหางคนแต่ข้าวบุหานตะกี้คนแล้วก็บอลแน่ๆนะทำท่าเขาบอจากยางไปก็ได้แต่ไหนมันจะเป็นนอนพิภาษาเก่าขเขาพิภาษาห่างนะเอาเกิกาเขาไปมาได้เขาก็ไดรโอ้ยได้ไหนนนะ ฝนตกไปพี่น้องเลยเน,ะนีนมันเมิดเลยฝนตกยังประมาณหาลักพลักก็จะหออ่อนะี่แบบยางเมิดคนตกหลัางก่อนค่ายใดพยางและถังเสมอฝนตกหลัางพี่น้องเลยเให้มันเมิดเนี่ยมันถางเป็นพ้นเลยเดี๋ยวนี้ประมาณสิบ ตอนนั้นซองโมงซองซองโมงหรือว่าชิบซีนาฬิกาตอนนี้มันก็เมือดอะไรหรือว่าเมือดพลหมาอะไรกลางพยางหลับ ฝนก็ตกอะไืองคนนี่กรแตตกเลยพี่น้องตกอะไรเหมือพามือคนหนอย่างเลยไปไต่ไ่ไหน โอ้แ oh. หนนเลยไปนอนทำไมแต่กตยา,า,า,ยยา,ายไปเลยโซ่ยัดตัวนึงลงสลายตัวนึงไ,ไม,ม่น้งองมานี่เจ้งปะไรเปดพาหมือดพ้นแห้งเลย Thôi đi đây, thấy không? Mát lắm này, mà cỏ, mà cỏ, sạ, sạ, mất thôi Thằng lì, thằng họ tên mất นี่มืดพากมืดพน้นได้ไปนอนไหมบ่แมนหน่อนะมืดพาพกมืดพ้นกอกไปนอนกอกอ ผลงานทางบนนี้พี่น้องก็หอกสองโตกระแตเดยตัวหนึ่งนกสองโตมือนนี่เป็นเวลาหกโมงเลยพี่น้องนอกจากที่เราเดินทางมาเหมือนพี่น้องมาอยู่มือนนี่นี่นก ไอ้กระหนนอกเนี่ยนกนกผีนกบันี้เอาจะเดินทางกลับเดี๋ยวผีนงเลยขอขอบใจไลน์เด้อพี่น้องที่เขามาติดตามขอขอบใจเอฟซีเมื่อกรุ๊กโคตรนั่นแหละมันสิได้กลับก่อนพี่น้องเจอกันใหม่ในโอกาสหนา้าหรือว่าเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องโชคดีโชคดีพี่น้อง